สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งในบทของ Sanitary Landfill นะครับ หรือการฝังกลบที่ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาลนะครับ อันดับแรกเรามาดูกันก่อนว่า การตัดสินใจเลือกพื้นที่ฝังกลบเนี่ยครับ มันมีปัจจัยอะไรบ้างที่เราต้องพิจารณา การเลือกพื้นที่ฝังกลบเนี่ยครับ มีปัจจัยทางด้านความปลอดภัยต่อสุขภาพอนามัย ระดับของผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม มีพื้นที่ขนาดใหญ่พอสำหรับการก่อสร้าง และที่สำคัญในยุคนี้เลยก็คือ ราคาค่าก่อสร้างต้องอยู่ในระดับต่ำ จริงๆต้องใช้คำว่าอยู่ในระดับที่เหมาะสมครับ ถ้าเกิดเราเคยได้ยินคำว่า Eco Design นะครับ เราก็จะรู้ว่า Eco Design เนี่ยมันคือคำว่าความสมดุล Ecology กับ Economic โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีโครงการด้านสิ่งแวดล้อมไหนที่จะเกิดได้ ถ้ามันไม่มีความคุ้มค่าในการลงทุน โอเคไหมครับ เรามาดูเริ่มจากประกาศของกรมควบคุมมลพิษก่อนนะครับ เป็นพระราชกิจจานุเบกษา ตั้งแต่วันที่ 24 เมษายน 2552 เรื่องลักษณะของพื้นที่ที่ไม่ควรใช้นะครับ ย้ำว่าไม่ควรใช้นะครับ เป็นพื้นที่ฝังกลบกากของเสียนะครับ อันดับแรกก็คือ พื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระดับชาติและนานาชาติ ไม่สมควรเอามาใช้เป็นพื้นที่ฝังกลบนะครับ อันดับที่ 2 พื้นที่ห้ามก่อสร้างโรงงาน อันดับที่ 3 พื้นที่ห้ามก่อสร้างอาคาร อันดับที่ 4 พื้นที่ห้ามก่อสร้างสถานที่ฝังกลบกากของเสียตามกฎหมายว่าด้วยผังเมือง อันดับที่ 5 พื้นที่ซึ่งมีลักษณะกีดขวางการไหลของทางน้ำ อันดับที่ 6 พื้นที่เสี่ยงภัยดินถล่มและน้ำป่าไหลหลาก อันดับที่ 7 ครับ พื้นที่ราบที่น้ำท่วมถึง พิจารณาจากการเกิดซ้ำในช่วงระยะเวลา 30 ปีย้อนหลังนะครับ 7 ลักษณะนี้เป็นสิ่งที่กรมควบคุมมลพิษประกาศไว้ในพระราชกิจจานุเบกษานะครับว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่ควรใช้เป็นสถานที่ฝังกลบกากของเสีย ต่อมาครับ จากประกาศอันเดียวกันเนี่ยครับ เรื่องระยะห่างของสถานที่ฝังกลบกากของเสียจากสถานที่หรือพื้นที่ต่างๆ ตัวนี้ค่อนข้างจะมีผลแล้วก็มีความสำคัญในการที่เราจะเลือกเลยครับว่าไซต์ที่เราจะสร้าง sanitary landfill เนี่ยควรอยู่ที่จุดไหนระยะไหน ห่างจากชุมชนมากน้อยแค่ไหนนะครับ ดูซิว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้างครับ เงื่อนไขแรกเขาบอกว่าต้องอยู่ห่างจากแนวเขตสนามบิน ไม่น้อยกว่า 5,000 เมตร หรือ 5 กิโลเมตร อย่างที่เราทราบหรือเห็นในรูปถ่ายต่างๆนะครับ ถ้าพื้นที่ไหนเนี่ยที่มีการสร้างพื้นที่ฝังกลบเนี่ยครับ ในระหว่างกระบวนการเนี่ยก็จะมักจะมีสัตว์พาหะอย่างหนึ่งที่เราเห็นบ่อยมากๆคือนก นกมักจะลงมาอยู่บนพื้นที่ฝังกลบ และนกเนี่ยเป็นศัตรูที่อันตรายมากๆสำหรับการที่เครื่องบินจะขึ้นลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวเขตสนามบินส่วนใหญ่ก็จะมีการเฝ้าระวังเรื่องของนกที่จะเข้ามารบกวนการบิน ดังนั้นในข้อนี้เนี่ยจะกำหนดไว้ชัดเจนว่าต้องอยู่ห่างจากแนวเขตสนามบินไม่น้อยกว่า 5,000 เมตร หรือ 5 กิโลเมตร ข้อที่ 2 ครับ อยู่ห่างไม่น้อยกว่า 1,000 เมตร หรือ 1 กิโลเมตร จากอะไรบ้างครับ จากแนวเขตที่ดินของโบราณสถาน จากพื้นที่ลุ่มน้ำชั้นที่ 1 และชั้นที่ 2 ตามมติคณะรัฐมนตรี อันดับที่ 3 คือเขตอนุรักษ์ อันดับที่ 4 คือแหล่งธรรมชาติอันควรอนุรักษ์ ตามมติคณะรัฐมนตรี และอันที่ 5 คืออะไรครับ เขตชุมชนหรือในระยะที่ชุมชนให้ความยินยอม เห็นไหมครับ ควรอยู่ห่างไม่น้อยกว่า 1 กิโลเมตรนะครับ A B C D E นะครับ ต่อมาครับ ข้อที่ 3 ครับ อยู่ห่างจากบ่อน้ำดื่มของประชาชน หรือโรงผลิตน้ำประปาไม่น้อยกว่า 700 เมตร ในกรณีที่อยู่ห่างน้อยกว่า 700 เมตร ควรมีวิธีแจ้งเตือนการรั่วไหลจากสถานที่ฝังกลบกากของเสีย ให้ประชาชนสามารถรับรู้ได้ตลอดเวลา เมื่อมีการรั่วไหลเกิดขึ้น และควรจัดหาแหล่งน้ำจากแหล่งอื่นทดแทนให้ทันที ข้อนี้ต้องระวังมากๆครับ เพราะจริงๆในความเป็นจริงเนี่ยครับ ต่อให้เรามีระบบมอนิเตอร์ที่จะคอยติดตามเฝ้าระวังเนี่ยครับ แต่โอกาสที่จะแจ้งเตือนได้ทันทีเนี่ยบางครั้งก็ค่อนข้างช้า เนื่องจากว่าในกรณีที่เราใช้น้ำใต้ดินเป็นน้ำบาดาลเป็นแหล่งผลิตน้ำประปาเนี่ยครับ ตอนที่ตรวจพบกับตอนที่เราดูดขึ้นมาเนี่ยครับ มันไม่ได้เป็นลักษณะของเรียลไทม์ทันทีทันใด เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ มันจะมีส่วนที่เป็น error อยู่ซึ่งตรงนี้ ค่อนข้างไม่ใช่ค่อนข้างต้องระวังมากๆครับ ต่อมาครับ อยู่ห่างจากแหล่งน้ำสาธารณะ และแหล่งน้ำที่ใช้เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินโดยเฉพาะไม่น้อยกว่า 100 เมตร ในกรณีที่อยู่ห่างน้อยกว่า 100 เมตร ควรมีการป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบต่อคุณภาพของแหล่งน้ำสำคัญดังกล่าว ข้อที่ 5 ครับ ควรอยู่ห่างจากรอยแตก รอยเลื่อนขนาดใหญ่ โพรงหิน และพื้นที่ที่มีสภาพไม่มั่นคง ไม่น้อยกว่า 100 เมตร ตลอดจนชั้นดิน หรือชั้นหินตามธรรมชาติ ต้องมีอัตราการซึมผ่านของน้ำ Coefficient of Permeability โดยควรมีคุณสมบัติการซึมผ่านของน้ำเทียบเท่ากับหรือต่ำกว่า 10 ยกกำลังลบ 5 เซนติเมตรต่อวินาที ตลอดช่วงความหนาที่ 3 เมตร และมีขนาดกว้างกว่าพื้นที่ของสถานที่ฝังกลบกากของเสียไม่น้อยกว่า 50 เมตร เมื่อกี้เราได้ยินคำว่าอัตราการซึมน้ำผ่านของน้ำไปแล้วถูกไหมครับ permeability coefficient คราวนี้เราจะมาดูซิว่าแล้วการที่จะตัดสินใจเนี่ยครับ decision criteria ในการตัดสินใจเลือกพื้นที่ฝังกลบเนี่ย นอกจากตัว permeability coefficient แล้วเนี่ยมันก็จะมี 2 ตัวใหญ่ๆเลยคือ อัตราการซึมผ่านของน้ำกับ soil particle size นะครับ ตัว soil particle size เนี่ยครับถ้าเรามาดูกันเนี่ยครับเราก็จะพบว่า ตัว soil particle size ก็จะแบ่งออกเป็นกลุ่มถูกไหมครับ มีตั้งแต่ boulder cobble gravel sand silt แล้วก็ clay นะครับ โดย ถ้าเรามาแยกพิจารณาดูครับ จากส่วนนี้มาทั้งหมดนี้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของหินนะครับ ทั้งตัว boulder ซึ่งเป็นหินภูเขา cobble จะเป็นหินกรวด gravel ก็จะเป็นกลุ่มของก้อนกรวด ซึ่งก็จะแบ่งเป็นเห็นไหมครับ coarse gravel medium แล้วก็ fine ก็คือละเอียด แต่ละอันก็จะมีไซส์ไม่เท่ากันเห็นไหมครับ boulder นี่ก็เป็นหินที่เป็นไงครับ ขนาด มากกว่าถูกไหมครับ มากกว่าหรือ มากกว่า 200 มิลลิเมตรนะครับ Particle size มี diameter มากกว่า 200 มิลลิเมตรนะครับ cobble ก็คือมากกว่า 60 ถูกไหมครับ ส่วนกลุ่มของกรวดก็ถ้าเป็น coarse ก็คือตัวหยาบสุดนี่ก็คือมากกว่า 20 นะครับ medium ก็ 6 นะครับ fine ก็คือเนี่ยครับมากกว่า 2 แต่น้อยกว่า 6 ถูกไหมครับ ต่อมาครับตัว sand เห็นไหมครับ ก็เริ่มจากด้านนี้ก็จะค่อนข้างหยาบ มาด้านนี้จะละเอียดขึ้นนะครับ Sand หรือที่เราก็รู้จักกันอยู่แล้วว่าก็คืออะไรครับ คือทรายถูกไหมครับทรายก็จะแบ่งเป็น coarse medium fine เช่นกันครับ Coarse ก็คือตั้งแต่0.6 ถูกไหมครับ เรียกเอา coarse sand ทรายหยาบที่เราชอบพูดกันทรายหยาบทรายหยาบเนี่ยครับ ก็คือ coarse sand ก็จะอยู่ช่วงตั้งแต่ 0.6 ถึง 2.0 2.0 ถึง 0.6 medium ก็ประมาณช่วงตรงกลางถูกไหมครับ ส่วนทรายละเอียดนะครับ ก็คือต้องเล็กกว่า 0.2 นะครับ แต่อาจจะยังไม่ละเอียดกว่า 0.06 อย่าลืมนะครับว่านี่หน่วยมิลลิเมตร 0.06 มิลลิเมตรนะครับ มาถึง silt ครับ silt คืออะไรครับ silt ตัวนี้คือโคลนนะครับ โคลนก็แบ่งเป็นช่วงอีกเช่นกันครับ แต่ที่อยากให้สังเกตคือตัว clay ครับ เห็นไหม พอเป็น clay หรือเป็นดินเหนียวเนี่ยครับ จะมีขนาดหรือความ size particle size เนี่ย ซึ่งอะไรครับ น้อยกว่า 0.002 นะครับ ซึ่งก็ถือว่ามีความละเอียดมาก เพราะฉะนั้นในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยครับ ตัวดินเหนียวนะครับ จึงถูกนำมาใช้ในการสร้างเป็น bed รองก้นหลุมของพื้นที่ฝังกลบที่ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาลมาโดยตลอด เนื่องจากว่ามีความละเอียดสูงนะครับ ซึ่งความละเอียดที่สูงนะครับ มันก็จะไปสัมพันธ์กับอัตราการซึมผ่านของน้ำ ซึ่งถ้าเกิดเราลองนึกดูดินเหนียวเนี่ยครับ มีอัตราการซึมผ่านของน้ำต่ำมากๆครับ ดังนั้นการที่เอาดินเหนียวมารองก้นหลุมเนี่ย มันก็จะกันในกรณีที่เกิดการรั่วซึมของน้ำผ่านออกมานะครับ มันก็จะมาสะสมอยู่ที่ดินเหนียวแทนที่จะรั่วไหลแล้วก็ลงไปสู่น้ำใต้ดินได้โดยง่าย ตัวต่อมาครับ อัตราการซึมผ่านของน้ำครับ permeability coefficient นะครับ ก็จะมีค่าเป็นหน่วยเป็นเซนติเมตรต่อวินาที โดยในการทดลองเนี่ยครับ เราก็จะปล่อยให้น้ำไหลผ่านชั้นดินที่เราเก็บตัวอย่างมา แล้วก็ดูซิว่าใน timing แต่ในหนึ่งช่วงเวลานะครับ น้ำสามารถไหลผ่านได้เป็นระยะทางเท่าไหร่นะครับ โดยหน่วยที่เราใช้ก็จะเป็นระยะทางเซนติเมตรต่อวินาที เรามาเริ่มดูจาก gravel เลยนะครับ กรวดเราเนี่ยครับ เห็นไหมครับ กรวดเนี่ยครับ ใน 1 วินาทีเนี่ยครับ น้ำสามารถวิ่งได้1ถึง5เซนติเมตรเลยนะครับ ต่อ 1 วินาที พอมาเป็นทรายครับ ทรายเห็นไหมครับ เริ่มช้าลง เป็นเท่าไหร่ครับ 10 ยกกำลังลบ3ถึง 10 ยกกำลัง2ก็คือ 0.001 ถึง 0.01 ถูกไหมครับ แล้วก็เถิบลงมาครับ เป็นไงครับ พอมาเป็น silty sand ครับ เป็นไงครับ โคลนปนทรายเป็นไงบ้างครับ 10 กำลังลบ5ถึง 10 กำลังลบ2นะครับ 10 กำลังลบ5 0กี่ตัวครับ 0.00001 ถูกไหมครับ อันนี้ครับ พอมาเป็น homogeneous clay ครับ นี่ โคลนบริสุทธิ์เลยเห็นไหมครับ ขึ้นไปถึง 10 ยกกำลังลบ9ถึง 10 ยกกำลังลบ7เลยนะครับ ถึงบอกว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างมีความเหมาะสมมากๆ หรือถ้าจะใช้ตัวอื่นเราก็มีตัวอื่นคือมีอะไรบ้างครับ shale ครับ shale คืออะไรครับ 10 ยกกำลังลบ1ลบ11ถึง 10 ยกกำลังลบ7 shale ก็คือหินดินดานถูกไหมครับ Sandstone ครับ 10 ยกกำลังลบ8ถึง 10 ยกกำลังลบ4หินทรายนะครับ Limestone ครับ อันนี้เป็นหินปูน 10 ยกกำลังลบ7ถึง 10 ยกกำลังลบ4ครับ แล้วก็ fracture rock ครับ fracture rock ก็คือจะเป็นหินที่มันมีร่องมีรอย มีช่องว่างที่สามารถสะสมน้ำได้ครับ เห็นไหมครับ ค่าก็จะกลับขึ้นมานิดนึง 10 ยกกำลังลบ6ถึง 10 ยกกำลังลบ2แต่ตัวที่นิยมใช้ที่สุดเนี่ยครับ ก็จะเป็นตัวดินเหนียวนะครับ คราวนี้เราก็มาดูถึงการที่เราจะคำนวณได้ว่าแล้วพื้นที่ฝังกลบเนี่ยครับหรือ sanitary landfill ของเราเนี่ยมันควรมี volume เท่าไหร่ครับคำว่า volume เท่าไหร่ในที่นี้ก็คือมีพื้นที่ที่ต้องการทำการฝังกลบเนี่ยกี่ไร่ถึงจะเหมาะสมครับ เราก็จะมีสูตรในการคำนวณ กรณีแรกกรณีที่เป็น residential and commercial ก็คือพื้นที่พักอาศัยและพื้นที่การค้า พื้นที่ฝังกลบขยะที่ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาลที่ใช้รองรับขยะจากพื้นที่พักอาศัยและพื้นที่การค้าเนี่ยก็มีสูตรว่า A คือพื้นที่ในหน่วยไร่นะครับ เท่ากับ 0.23 คูณวงเล็บ P ส่วน C คูณวงเล็บ G ส่วน D คูณ Y แล้วก็คูณกับวงเล็บ 1 บวก x ส่วน 100โอเคไหมครับ โดย P คืออะไรครับ P คือจำนวนประชากรมีหน่วยเป็นคนครับถูกไหม C คือ ความหนาแน่นของขยะมูลฝอยถูกไหมครับกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร G คืออะไรครับอัตราการเกิดขยะมูลฝอยกิโลกรัมต่อคนต่อวัน ถ้าในช่วงปี 2560 ตั้งแต่ปี 2562 ขึ้นมานะครับ ประชากรไทยก็ค่าเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ 1 กิโลกรัมต่อคนต่อวันโดยประมาณนะครับ คราวนี้ก็คือตัว D ครับ D คือ ความลึกทั้งหมดของการฝังกลบถูกไหมครับอย่าลืมว่าการที่เราจะออกแบบระบบฝังกลบเนี่ยครับเราต้องพิจารณาว่าเราจะฝังกลบลึกเท่าไหร่ด้วยและการฝังกลบของเราเนี่ยก็ต้องอยู่เหนือกว่าระดับน้ำใต้ดินตามที่เราได้ดูไปแล้วถูกไหมครับก็คือตามประกาศของกรมควบคุมมลพิษที่ประกาศเอาไว้ว่าเงื่อนไขนะครับพื้นที่ฝังกลบต้องอยู่สูงกว่าระดับน้ำใต้ดินไม่น้อยกว่าเท่าไหร่ถูกไหมครับ ต่อมาครับ y คือเวลาที่เผื่อไว้ในอนาคตคำว่าเผื่อไว้ในอนาคตที่นี้ก็คือหมายถึงว่าพื้นที่ฝังกลบเนี่ยเราตั้งใจจะใช้ไปกี่ปีครับ ต่อมา x คืออัตราการเพิ่มของมูลฝอยจนถึงปีที่ y ถูกไหมครับต้องใช้คำว่าอัตรานะครับ เป็นร้อยละถูกไหม เพราะอะไรครับเพราะตอนนี้เราดูปริมาณขยะอัตราการเกิดณวันนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องมีพจน์ของอัตราการเพิ่มขึ้นว่าในอนาคตเช่นเราบอกว่า20ปีครับ เราก็ต้องรู้ว่าอัตราการเพิ่มขึ้นของขยะเนี่ยอาจจะเป็น ร้อยละ5ไปเรื่อยๆจนถึง20ปีนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเพิ่มขึ้นร้อยละ5ต่อปีไปเรื่อย20ปีก็เท่ากับเพิ่มขึ้นเท่าตัวถูกไหมครับ 100% คราวนี้เราลองมาดูตัวอย่างการคำนวณครับ ผมสมมุติว่าจังหวัด Big N เนี่ยครับมีจำนวนประชากร 2.65 ล้านคน มีอัตราการสร้างขยะมูลฝอย 1.25 กิโลกรัมต่อคนต่อวัน ต้องการที่ดินสำหรับกำจัดมูลฝอยแบบฝังกลบอย่างถูกหลักสุขาภิบาลสำหรับ 20 ปีครับ โดยทำการบดอัดมูลฝอยที่ค่าความหนาแน่น 500 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และทำการฝังในบ่อลึก 3 เมตร คาดว่าจะมีมูลฝอยเพิ่มขึ้นในอนาคตร้อยละ 40 ในปีที่ 20 ถูกไหมครับ นับจากปีที่ 1 ไปถึงปีที่ 20 เนี่ยครับ มีขยะมูลฝอยเพิ่มขึ้นทั้งสิ้น ร้อยละ 40 ก็โดยประมาณก็เพิ่มขึ้นปีละ 2% นะครับ จากสูตรครับ อันนี้ให้สูตรมา ให้คำจำกัดความสูตรมาครบถ้วนครับ เริ่มนะครับ พอจะ เห็นไหมครับ P ก็คือ 2.65 ใช่ไหมเอ่ย การบดอัดที่ 500 กิโลกรัมต่อ ลูกบาศก์เมตรนะครับ เราก็เริ่มแทนค่าสูตรถูกไหมครับ ทุกคนได้ตามที่ผมแทนค่าสูตรไหมเอ่ย ถูกไหมครับ 0.23 คูณ P ส่วน C P คือจำนวนประชากร ก็คือ 2.65 คูณ 10 ยกกำลัง 6 จะเขียน 2,650,000 ก็ได้ครับ หารด้วย C คือ อัตราการบดอัดก็คือ 500 ถูกไหมครับ คูณกับวงเล็บ G ส่วน D G คืออัตราการเกิดมูลฝอย 1.25 กิโลกรัมต่อคนต่อวัน หารด้วย D คือความลึกที่ใช้ในการฝัง 3 เมตร คูณด้วย 20 ก็คือเผื่อไว้ไปข้างหน้าไปกี่ปีครับ ในอนาคต 20 ปี อัตราการเกิดขยะครับ เป็นไงครับร้อยละ 40 ใช่ไหมครับ ในปีที่ 20 ถูกไหม เท่ากับณปัจจุบันเนี่ยครับ ตรงนี้พจน์นี้เนี่ยเป็นตัวคิดเพิ่มในอนาคต ปัจจุบันคือตัว 1 ถูกไหมณปีที่ 20 เพิ่มขึ้นมาอีก 40% ก็คือ 0.4 รวมพจน์นี้เป็น 1.4 ถูกไหมครับ แล้วก็มาคูณกับ 20 ตัวนี้ เป็นไงครับ ผลการคำนวณออกมา เราได้ว่า เราต้อง ใช้พื้นที่ฝังกลบเนี่ยประมาณ 14,221.6 ไร่ ก็คำนวณออกมาเลยก็อาจจะปัดเป็น 14,250 ไร่ที่ความลึกบ่อที่ใช้ในการฝังที่ 3 เมตรนะครับ ทั้งหมดนี้นอกจากเราจะคำนวณแบบนี้เนี่ยเราอาจจะใช้ factor safety 1.2 คูณเพิ่มเข้าไปอีกก็ได้ครับ ก็คือจากที่เราคำนวณมาได้เนี่ยครับปุ๊บ เราก็เอาตัวเลขที่เราคำนวณได้นะครับ คูณกับ factor safety 1.2 ถึง 1.4 ก็จะได้เป็นพื้นที่ที่มันมีขนาดเพิ่มขึ้น เป็น factor safety เนื่องจาก error อื่น ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เช่น อัตราการเพิ่มขึ้นของขยะมูลฝอยอาจจะไม่เป็นตามที่เราคาดก็ได้ เพราะฉะนั้นการใส่ factor safety เข้าไปในการคำนวณเนี่ยก็จะทำให้การออกแบบของเรามีความถูกต้อง แล้วก็สามารถใช้งานในอนาคตได้อย่างแม่นยำมากขึ้น ตัวต่อมาครับ กรณีเมื่อกี้เราดูไปเป็นกรณีที่พักอาศัยกับพื้นที่การค้า แล้วถ้าคราวนี้ถ้าเป็นอุตสาหกรรมล่ะครับ ถ้าเป็นพื้นที่ฝังกลบขยะมูลฝอย เพื่อรองรับขยะมูลฝอยที่เกิดจากภาคอุตสาหกรรม สูตรก็จะกลายเป็น A เท่ากับ 0.23 คูณวงเล็บ S ส่วน C ครับ S ก็คือปริมาณมูลฝอยที่เกิดขึ้น ตันต่อวันเห็นไหมครับ สังเกตนะ สิ่งที่เปลี่ยนไปคืออะไรครับ ส่วนที่หายไปคือตัว อัตราการเกิดขยะมูลฝอยต่อคนต่อวันหายไปแล้วถูกไหมครับ เพราะเมื่อสักครู่เป็นพื้นที่การค้ากับพักอาศัยถูกไหมแต่พอเป็น industrial ครับ หน่วยจะเป็นแค่ตันต่อวันเลยเห็นไหมครับ คูณกับพันส่วนด้วย d ก็ d dog ก็ยังเป็นความลึกเหมือนเดิมในการฝังกลบ คูณ y คูณอัตราการเกิดมูลฝอยในอนาคต คราวนี้ เรามาดูซิครับว่า จากโจทย์ครับ โรงงานแห่งหนึ่งมีมูลฝอยเกิดขึ้น 15 ตันต่อวัน สมมุติว่าโรงงานนี้ตั้งใจจะสร้างพื้นที่ฝังกลบที่ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาลด้วยตนเอง จริงๆ กรณีของโรงงานเนี่ยมีข้อจำกัดปลีกย่อย แล้วก็กฎหมายมาควบคุมอีกหลายด้านนะครับ แต่อันนี้อยากให้ทุกคนลองคำนวณก่อนว่า ถ้ากรณีของโรงงานอุตสาหกรรมแล้วใช้สูตรในการคำนวณเนี่ยใช้พื้นที่ฝังกลบเท่าไหร่ โอเคไหมครับ A เท่ากับ 0.23 คูณวงเล็บ S ส่วน C คูณ 1,000 ส่วน D คูณ Y คูณวงเล็บ1บวก X ส่วน 100 นะครับ15 ตันเป็นตัว S เห็นไหมครับ มาอย่างรวดเร็วครับ ความหนาแน่น 500 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ฝังที่ระยะ 3 เมตรเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับ เผื่อในอนาคตร้อยละ 40 ที่ปีที่ 20 ก็แสดงว่าเพิ่มขึ้นร้อยละ 2 ใช้โจทย์ค่อนข้างใกล้เคียงกับเมื่อสักครู่นะครับ เป็นไงครับ ลองแทนค่า อันนี้คือการแทนค่าออกมานะครับ ถ้าทุกคนสะดวกก็ควรจะเอากระดาษขึ้นมาแล้วก็ลองคำนวณดูที่สำคัญมากคือลองกดเครื่องคิดเลขดูครับ เพราะว่าเครื่องคิดเลข Scientific Calculator เนี่ยครับ ถ้ากดไม่ถูกใส่วงเล็บไม่ถูกเนี่ยครับ อาจจะได้ผลที่แตกต่างกันได้นะครับ ต่อให้เป็นตัวเลขชุดเดียวกัน ลองคำนวณดูครับ ได้ตัวเลขตรงกับผมไหมเอ่ย และเช่นเดิมครับ เราก็มี Factor Safety 1.2 1.4 จะคูณเพิ่มก็ได้ แต่ส่วนที่เราต้องบอกให้ชัดเจนคือ พอเราได้ A ซึ่งตัว A เนี่ยครับ เราได้มาเป็นหน่วยไร่ถูกไหมครับ แต่หน่วยไร่เนี่ยมันไม่ได้บอกถึงปริมาตรที่เราคำนวณได้นะครับ จะกลายเป็นปริมาตรได้ก่อนเมื่ออะไรครับ เราต้องบอกเป็น A คือพื้นที่ไร่ที่ความลึกเท่าไหร่ ตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้านั่นเราจะคูณ factor safety เพิ่มเข้าไปอันนี้ก็ไม่มีปัญหาครับ ตอนนี้ก็จะเป็น 2 รูปแบบในการคำนวณในกรณีที่เป็นพื้นที่พักอาศัย แล้วก็กรณีที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมครับ มีแบบอื่นๆอีกครับ ในกรณีที่เราอยากคำนวณเป็นลักษณะของ เห็นไหมครับ ปริมาตร per capita ต่อคนต่อปีนะครับ อันนี้จะเป็นการคำนวณในรูปแบบแล้วว่าคน 1 คนสร้างขยะเท่าไหร่ครับ ข้อดีของวิธีคำนวณแบบนี้เนี่ยครับ ก็คือเราเอาคน 1 คนของที่เป็นผลการคำนวณเนี่ยค่อยเอาไปคูณกับจำนวนประชากรทีหลังครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการคำนวณในอนาคตก็สามารถปรับเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแต่ผลที่ออกมาได้นะครับ ก็จะเป็นลูกบาศก์เมตรต่อคนต่อปีเห็นไหมครับว่า 1 ปีเนี่ยคน 1 คนผลิตขยะเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้ามีพันคนก็เอาพันเข้าไปคูณ ล้านคนก็เอาล้านเข้าไปคูณ ก็จะได้เป็นปริมาณขยะต่อปีออกมา ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ตัวแปรที่เราใช้ก็จะมีอะไรบ้างครับ ตัว V ก็คือนี่ครับ ปริมาณพื้นที่ฝังกลบขยะที่เราต้องการ ย้ำนะครับว่า per person นะครับ one person เท่านั้นนะครับ ตัว R ครับ specific solid waste production rate เห็นไหมครับ กิโลกรัมต่อคนต่อวันยังคงอยู่นะ W ครับ volumetric weight ก็คืออะไรครับ จริงๆก็คือความหนาแน่นเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้ อย่างอันนี้เนี่ยครับเขาใช้เป็น 800 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ตัวนี้เป็นตัวที่แตกต่างครับ ตัว CV ครับ Specific Required Volume of Isolation Layer ก็คือชั้นที่ใช้แบ่งนะครับ แบ่งชั้นของขยะมูลฝอยในระบบฝังกลบเนี่ยครับ ที่เราเคยเรียนไปตั้งแต่ Solid 1 ถูกไหมครับ ว่ามันก็จะมีชั้นระหว่างกลาง ชั้นล่าง ชั้นบน ชั้นปิดข้างบนเนี่ย แต่ในกรณีคำนวณอันเนี้ย ของสูตรเนี้ยเขาใช้เลยว่า ชั้นดินทั้งหลายที่เราเอามาใช้กลบแบ่งช่วงทั้งหมดเนี่ย ถ้าเฉลี่ยต่อคนต่อวันเนี่ยใช้ดินวอลปริมาตรเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้เขาก็กำหนดให้ค่าแนะนำมาคือ 0.0004 ลูกบาศก์เมตรต่อคนต่อวันนะครับสำหรับชั้นที่ใช้สำหรับ isolate ตัวขยะเหล่านี้ออกจากกันนะครับ ตัว D-dog คืออะไรครับ D-dog คือ number of day in one year 365 วันนะครับ อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมต้องมีคำถามนี้ด้วย เพราะบางทีเนี่ยครับ ใน 1 ปีเราอาจจะไม่ได้มีการฝังกลบขยะ หรือการจัดการขยะทุกวัน หรือใน 1 ปีเราอาจจะมีเหตุผลอื่นที่ เช่นเราไม่มีการทิ้งขยะช่วงนี้ หรืออะไรก็แล้วแต่ในการจัดการขยะของเรา แต่โดยมาตรฐานก็คือ 365 วัน ต่อมาครับ efficiency of collection from solid waste ถูกไหมครับ คือ 0.85 ก็คือหมายความว่า พื้นที่เนี้ยมีความสามารถในการเก็บรวบรวมขยะมูลฝอยนะครับ อยู่ที่ 85% นะครับ ลองมาดูตัวอย่างการคำนวณครับ ประเทศไทยมีอัตราการผลิตขยะมูลฝอย 1.25 กิโลกรัมต่อคนต่อวัน มีค่าความหนาแน่นภายหลังบดอัด 800 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร Specific Required Volume Isolation Layer อันนี้ใช้ตามเขาเลยนะครับ 0.0004 ลูกบาศก์เมตรต่อคนต่อวัน มีประสิทธิภาพในการเก็บรวบรวมขยะมูลฝอยที่ร้อยละ 85 ประชากร 1 ล้านคนครับ คำนวณอย่างรวดเร็วครับ เห็นไหมครับ เราได้ค่ามาครบถ้วน ดูซิ ว่าถ้าเราทำการคำนวณจะเป็นไงครับ เห็นไหมครับ เราจะได้ว่าประชากร 1 คนเนี่ยครับ ต้องใช้พื้นที่ฝังกลบขยะเท่ากับ 0.63 ลูกบาศก์เมตร ต่อคนต่อปีถูกไหมครับ 0.63 ลูกบาศก์เมตรก็คือ 630 ลิตรถูกไหม อันนี้คือที่เราคิดว่าบดอัดขยะที่ 800 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าแล้วประชากรล้านคนทำไงครับ เราก็เอา 1 ล้านมาคูณกับ 0.63 ถ้าเราอยากได้หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตร ถ้าอยากได้เป็นลิตรก็มาคูณ 630 ครับ ถ้าเกิดเป็นผมผมก็คงใช้เป็นลูกบาศก์เมตรถูกไหมครับ ก็จะประมาณ 630,000 เมตรกำลัง 3 ต่อปีครับ นะ นะ โอเคครับ ต่อไปครับ สูตรที่ 2 ครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ คำนวณออกมาเป็น per capita per year ครับ ลูกบาศก์เมตร per คนต่อคนต่อปีเหมือนกัน แต่สูตรที่ใช้ ต่างกันครับ ส่วนที่เปลี่ยนแปลงต่างกันชัดเจนก็คือ ตัว e เห็นไหมครับ อันเดิมเนี่ยครับ จะมีค่า ratio อยู่ตัวหนึ่งถูกไหมครับ ก็คือตัว CV ไม่ใช่ ratio พูดผิดครับ เป็นส่วนของ isolation layer เนี่ยครับ ตัว CV แต่กรณีนี้เนี่ยครับเขาเปลี่ยนจาก CV เป็น E โดยให้ E เป็น ratio นะครับ ratio คือสัดส่วนระหว่าง covering material volume ปริมาณส่วนที่เอามาใช้ covering material เป็น cover ส่วนที่ใช้เอามาคลุมเอามา isolate เนี่ยครับ กับส่วนที่เป็นฐานรองของ ขยะนะครับ ซึ่งในกรณีนี้เขาใช้เป็น 1 เลย หมายความว่าไงครับ หมายความว่า covering material volume 1 ส่วนครับ ต่อ solid waste base volume 1 ส่วนเท่ากันนะครับ ก็หารออกมาก็เป็น 1 ต่อ 1 W ก็คือ volumetric weight of compact solid waste ก็คือ 800 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเหมือนเดิมครับ R specific weight specific solid waste production rate ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับว่ากี่กิโลกรัมต่อคนต่อวันเป็นค่าที่ยังไงก็ต้องมาอยู่แล้วครับ ถ้าจะคำนวณเนี่ยครับ อ่ะคำนวณพื้นที่ฝังกลบ ถ้าไม่รู้ปริมาณขยะที่เกิดขึ้นต่อคนต่อวันก็น่าจะค่อนข้างลำบากครับ ต่อมาครับ number of day อธิบายไปแล้ว ความสามารถในการเก็บรวบรวมขยะมูลฝอยยังคงเหมือนเดิม ลองแทนค่าสูตรดูครับ อย่างรวดเร็วครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นค่าที่เราหาได้ถูกไหมครับ โดยจำนวนประชากรเราเอาจำนวนประชากรเข้ามาใส่เลยในสูตรนี้คือตัว P จะเข้ามาเลยตรงนี้ถูกไหมครับ ว่าเมืองนี้มีประชากรเท่าไหร่ก็จะได้ค่าออกมาเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งในการที่จะคำนวณนะครับ โอเคครับ ในครั้งต่อไปเราก็จะมาคุยถึงเรื่องการออกแบบระบบระบายน้ำผิวดินนะครับ ว่าในกรณีพื้นที่ฝังกลบเนี่ยจะมีน้ำผิวดินที่เราต้องเตรียมรองรับรับมือเท่าไหร่ ในกรณีที่มีฝนตกน้ำหลากหรืออะไรก็แล้วแต่ค่อยมาพบกันในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ